เอา คลิปนี้พามาดูพี่ดิวนะครับ กับ sany คันใหม่นะครับ เกาสโลปนะครับ ฝั่งนี้นะบ่อเล็กนะ ทำโอทีครับ มาดู sany SY สองศูนย์ห้า C เอาพามาดูครับ ทำโอทีนะครับ มาดูพี่ดิวเนาะนะครับนี่ยืดสุดบูมเหมือนกันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เกาสโลปนะครับ คันสุดท้ายครับของวันนี้ อาจารย์กิตไปแล้ว มาดูการเกาสโลปเนาะนะครับนี่ ทำโอทีครับ ตัวเดียวกันกับคันของพี่กิตนะครับ แต่ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ เพิ่งออกมานะครับ กับ sany SY สองศูนย์ห้า C นะครับ ก็เครื่องเดียวกันครับ มุงขีเดียวกันนะครับทุกอย่างสเปคเดียวกันหมดนะครับ ดูสคริปต์ก่อนกลับนะครับ ก็ สภาพดูไม่ได้ครับช่วงล่างนะครับ ลุยตมมานะครับ ไปลุยบ่อโคลนมานะครับเพิ่งขึ้นมานะครับ ขึ้นมาก็มาเกาสโลปกันต่อนะครับ สองคันครับทำงานอยู่วันโวนะครับ คู่หูนะครับ ฝั่งนั้นก็เกาสโลปไปนะครับสองคันนะครับ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับสองคันที่เหลือจอดเครื่องแล้วนะครับ ดับเครื่องแล้วนะครับ พักผ่อนแล้ว โอ้ อยู่ในรถทั้งวันครับ หมายเลขสี่นะครับคันนี้ บูมอาร์มก็เสริมสามแฉกนะครับ ดูซานเสริมเยอะกว่าเพื่อนนะครับห้าแฉกเนาะ อากาศค่อนข้างร้อนครับวันนี้ห้าโมงเย็นแล้วยังแดดยังเปรี้ยงเหมือนเดิม รูปร่างเขาไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่เนาะถ้าดูแบบเผินๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ <laughs> ดากยาว แคบๆนะครับยาวไปหัวใหญ่ๆเนาะ น่าจะเอาให้เสร็จถึงนู่นแหละครับพี่ดิวนะครับ ก็ฝั่งโน้นเกาเสร็จแล้วน่าจะยังไม่เกาทีนะครับ น่าจะเอาให้เสร็จนู่นแหละนะครับถึงจะเลิกงานนะครับ บุงกี้เขาเนี่ยใส่กับดูซานสวยมากนะครับแต่ว่าใส่กับของตัวเองนะครับไม่ค่อยเข้ากันอะไร นะครับแต่ไปใส่ของดูซานโอ้เมื่อกี้ เข้ากับตัวรถเลยนะครับ อืม สักคลิปนะครับก่อนกลับ นะครับดูการเกาสโลปนะครับงานสบายๆ แต่ด้วยแฝงด้วยความยากงานฝีมือนะครับนี่ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะเพื่อนพี่ๆน้องๆท่านนะครับ แข่งกันครับสองคันใครถึงมุมก่อนกัน โน่น ระหว่างคันนี้คันนี้นะครับใครถึงมุมก่อนกันนะครับ คนขับเนี่ยมีรถยนต์ทุกคันนะครับคันที่สวยทุกคนเนาะคนขับ backhoe เนี่ย อืม บ่อทั้งหมดมีสามบ่อนะครับ สี่บ่อเนาะอันนี้ บ่อพักน้ำนะครับตรงนี้ก็บ่อพักน้ำนะครับบ่อเลี้ยงนะครับบ่อพักน้ำอีกลูกสองลูกนะครับ บ่อเลี้ยงมีสามลูกนะครับ อื เขตสุราษฎร์นะครับก็ถือว่า sany เยอะพอสมควรนะครับที่ผมไปดูไปถ่ายมานะครับ sany ตอนนี้รู้สึกว่าจะสูสีกับโกเบนะครับสูสีกันมากนะครับ รถสองร้อยเนาะนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ sany เขตสุราษฎร์ ก็วันนั้นมีโอกาสได้ถามเซลล์นะครับเซลล์ก็บอกว่ายอดขายดีนะครับ sany ของสุราษฎร์เนาะ นี่ ท้องฟ้าก็เริ่มมัวดินลงไปแล้วเริ่มจะมืดลงไปแล้วครับเนี่ยจากแดดนะครับเริ่มจะไม่มีแดดแล้วนะครับ เราก็ดูให้สุดนะครับ ดูการแต่งมุมแกด้วยนะครับของพี่ดิวเนาะนะครับ นี่ ต้องเอาให้ครบทุกคันครับวันนี้นะครับ พรุ่งนี้เราก็มาติดตามผลงานกันต่อนะครับ เรียกใช้บริการได้ครับกับหจก.สมศักดิ์ เอส เค ที นะครับ หรือพี่นกนะครับควบคุมบริหารงานโดยนะครับพี่นกนะครับ ไปดูตอนเก็บมุมด้วยนะครับ ตอนเข้ามุมนะครับ ใกล้ถึงมุมแล้วนะครับคันนั้นก็ครึ่งทางครับ ผ่านไปแล้วครึ่งทาง นะดูการเก็บมุมด้วยครับนี่ ดูนะครับ เวลาเขาทำเขาทำยังไงด้วยเดี๋ยวดูให้จบเลยเนาะ นะครับ คันนี้ก็จะมีอ่า เขาเรียกอะไรนะครับตะแกรงนะครับกันใน กระจกนะครับข้างหน้าเนาะอีกคันหนึ่งไม่มีนะครับ คันนั้นไม่มีนะครับมีคันนี้นะครับ กันพวกเศษไม้เศษหินนะครับตกใส่กระจกนะครับ ก็สวนพี่แอฟนะครับเป็นพี่ที่รู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็เมื่อก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ตกปลานะครับที่ตกปลาที่ปีถัดปีที่แล้วนะครับตรงที่ไฟจุดอยู่นะครับ ก็มาเอาปลาช่อนกันเนาะนะครับดูดน้ำมาปลาช่อนกันนะครับปลาโคตรเยอะนะครับหนองเล็กๆนะครับปลาช่อนเต็มหมดเลยนะครับเผาปลา ยังอร่อยนะครับปีที่แล้วดูดปลานะครับช่วงเมษาเนี่ยครับ มาดูนะครับการเก็บมุมด้วยเนาะเก่าสลบแล้วก็เก็บมุมนะครับ ของพี่ดิวนะครับนะดูกันให้จบเลยครับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าไปอยู่ใกล้เยอะนะครับอันตรายนะครับ ก็ห่างมาจากประมาณสิบเมตรนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสิบเมตรนะครับห่าง นะครับเพราะว่ารถไม่มีกระจกมองหลังนะครับ ดู เจ้าของร้านเจ้าของอาเจ้าของสวนก็ไม่ต้องไปไกลกันไกลนะ ร้านฉุยนะครับก็เป็นลูกค้าประจำนะครับผม คันนี้จะยาวกว่าเพื่อนนิดๆนะครับพอจะเอาให้เสร็จเลยนะครับมุมเนาะดูให้เสร็จให้จบไปเลย นะครับ ให้พี่น้องได้เห็นกันหน่อยนะครับ ให้มันจบไปสักงานสักงานหน่อยนะครับเวลาถ่ายเนาะ ตรงนี้ก็เป็นพี่ดิวที่ขุดเองนะนะครับก็มาเก็บเองนะครับ ฝั่งโน้นก็พี่กิตนะครับคุยกันนะครับไปละ ลมค่อนข้างแรง เอา เมื่อก่อนก็ถ่ายแรกๆนะครับก็รู้สึกอายนะครับแต่ทุกวันนี้โอ้ ไม่อายแล้วเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับหลังจากที่ทำคลิปแรกๆนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็มีความกล้าขึ้นนะครับตอนนี้เรากล้านะครับ นะครับอย่าไปอายในสิ่งที่ที่ถูกต้องนะครับเนาะ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ นี่นะครับ นี่ลงเอาช็อตเด็ดให้ผมแล้วลงไปเอาแล้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ลงไปเอาแล้ว นะครับอย่าไปอายนะครับกับสิ่งที่เราทำนะครับถ้าว่า เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนาะนะครับถ้ามันมีประโยชน์นะครับ อ่าอายในสิ่งผิดดีกว่าครับ แต่ที่ว่าสิ่งที่ต้องเรากล้าแสดงออกนะครับ อืม ลงไปเก็บมุมแล้ว ก็ได้ความรู้นะครับจากพี่ๆเขาด้วยเนาะนะครับเนี่ย เวลางานแต่ละงานนะครับที่เราเห็นนะครับ เราก็จะได้ดูถู ดูออกนะครับเวลาเรามีโอกาสนะครับมีโอกาสไปทำในสิ่งนี้นะครับในวันข้างหน้าเนาะ เอาดูให้เก็บนะครับมุมนี้นะครับดูการเก็บมุมของแกเนาะ เนี่ยครับ เปลี่ยนท่าแล้ว เปลี่ยนท่าแล้วครับเปลี่ยนท่าแล้วนะครับนี่ดูนะครับ อ๋อมันมีท่าของมันเองนี่เองนะครับเวลาเก็บมุมนะครับ นี่อ๋อมันก็จะเป็นท่านะครับโอ้ ความรู้ครับความรู้นะครับนี่นะครับ สังเกตตั้งแต่เมื่อวานนะครับตั้งแต่ดูซานแล้วนะครับ เวลามุมเนี่ยจะมีท่านะครับ ตั้งท่าดีๆนะครับนี่ อ๋อนี่ โอ้เป็นมุมแล้วนี่หันท่าหันแล้วนี่นี่ฮะหันนะหันแล้ว อ๋อ นี่ครับ อ๋อเข้ามุมอย่างนี้นะครับนี่นะครับมันก็จะเป็นท่าเลยเนาะ นะครับโอ้นี่ครับ ยืนหันท่าเข้าท่า ก็เป็นมุมแล้วนะครับอ๋อก็มีท่าของมันเนาะนะครับเวลาทำนะครับ นี่ความรู้อีกช็อตหนึ่งครับวันนี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ฝากไว้ด้วยครับกับคลิปนี้นะครับกับต้าเม็คโคสะเมิงเนาะ excavator นะครับฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ